วันนี้นะครับเสร็จงานแล้วหลังจากว่างก็จะเปิดทริปนะครับไป หาร้านปลาหมึกย่างเด็ดๆกันนะครับ วันนี้เพื่อนๆตามมานะครับ เดี๋ยวจะหาร้านปลาหมึกย่างแสนอร่อยให้ชมนะครับ วันนี้
กินเถอะ
นี่นะครับ วิธีการย่างปลาหมึกนะครับ
เอาไหมอะ
มันย่างประมาณกี่นาทีอะครับ
ฮะ
มันย่างประมาณกี่นาทีอะ
ประมาณสัก3-5 นาที
โอเค สวย นี่นะครับ วันนี้มาซื้อปลาหมึกย่างนะครับ นี่ไม้20ใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอเค
อันนั้นก็พี่พิเศษหน่อย นะ พิเศษไปเลย 250
เอาไหมอะ
นี่นะครับ แต่วันนี้อยากได้แบบ สุกกำลังดีนะครับ เลยให้แม่ค้าย่างไว้ให้ใหม่นะครับ เดี๋ยวแม่ค้าย่างให้นะครับ ตอนนี้กำลังอยู่บนเตานะครับ นี่คือไม้20 บาทนะครับ
ไม่รู้ว่าเป็นคนกี่ร้อยแล้วนะ เป็นร้อยแล้วนะเนี่ย
ไปดูสิครับ ให้ทุกคนดูเลยครับความ
ต่อไม่แล้วจู้
ฮะ
ต่อไม่แล้ว
น่าอร่อยมาก
ยัง
ได้มากตัวนี้
น่าอร่อยมากครับ
ราคามันยังไม่นับสิ
นี่คือปลาหมึกย่างนะครับ
เล็กเล็ก
โอ้ย แค่เห็นก็น้ำลายไหลแล้วนะครับ
เล่นโทรศัพท์ไปมากนะลูกนะเดี๋ยวแม่ยึดเลยแล้ว ได้ยินไหม เรื่องเลยค่ะ
ว่าจะดีเราไม่ทำไม่บอก
อย่างฟินครับอย่างฟิน ดูนะครับดู ข้างสาร
กินเลยไหมคะ
จ้าลูกค้าเหรอ เรือ โอ้ยดูนะ เรือวันที่ดีเขาไม่มีคนนั่งกินในตู้เย็น
เรา เรารู้ของเมื่อ
ฮะ
รู้ของเมื่อ
นี่ได้ประมาณ 5 นาที
นั่นน่ะ เอ้า แต่ได้เลยนั่นใหญ่ไปเลย
แป๊บนึงนะ
จ้า เจ้านะ แล้วแม่มันไปนู่นละแม่มัน
แม่มันก็ ได้กว่าคือหน้าโรงเรียนนู่น เปิดตา
โอ้โหน่าสวยมากนะครับ
แยกน้ำจิ้มนะ มายามนี่
หน้าน้ำเรา
ไม่เป็นนะครับต้องไปไหน
เพื่อมันไม่แก่มันเพื่อก็ยังนะ
นี่นะครับไม้20 บาท อ๋อมาที่ไม้บาท นี่พร้อมน้ำจิ้มรสเด็ดมากครับนี่นะครับน้ำจิ้มของร้านนะครับ แค่เห็นก็ฟินแล้ว
แม่เพื่อคือว่า
เดี๋ยวเจอหมึกแบบ อร่อยอร่อยนะครับ
ที่เราฟักที่ก่อน
อยู่ตรงข้ามนู่นนั่นมันไม่นับอีกแล้วได้
มันไม่แก่
ไม่เก่นั่นมันนี่เก่เลยแต่ว่าน่วงช่วยเลย ช่วยแม่เลยเดี๋ยวไม่แน่ใจเหมือนกับหมาค่าย
ใช่ไอ้น้อง
นี่ค่ะนี่
นะ
ใช่นี่เลยนะ
น้องมาไงว่าใจว่ามันขายไอ้ตองขายไอ้น้อง
ไม่ได้ใครนะ ใช่เหรอ
นี่นะครับแค่เห็นก็ฟินแล้วสายปลาหมึก
ไม่ต้องมีของนะ
สายปลาหมึกต้องลองนะครับเนี่ยครับ
อย่างนี้นะ มันจิ้มด้วย
ค่ะ
เอาเด็ดๆให้พี่สองอันนะ
เอาเลยนะคะ
เอาเด็ดๆให้พี่สองอัน โอเค คัดมาแบบอร่อย แบบที่ตัวเองว่าอร่อย อันไหนอะแบบเนี้ยเหรอ
นี่ได้ยัง
ได้ ไม่เอาแห้งเกิน เออสองอันนี้ก็ได้เนาะ โอเค เย้นี่ครับ นี่นะครับเดี๋ยวมาดูว่าอร่อยแค่ไหนเย้ ในที่สุดก็ได้แล้วนะครับ มาดูกันนะครับ เดี๋ยวค่อยไปถ่ายตอนกินให้ดู
แย่งเลยค่ะ
โอเค นี่นะ โอเค ในที่สุดก็ได้หมึกย่างรสเด็ดมาแล้วนะครับนี่นะครับอยู่ในถุงนะครับสุดยอดนะครับ แค่เห็นก็น้ำลายไหลแล้วนะครับ รับรองว่าเด็ดเวอร์ครับวันนี้เด็ดเวอร์ครับ เดี๋ยวชิมให้ดูครับเดี๋ยวชิมกันให้ดูเลย นี่นะครับหมึกย่างรสเด็ดนะครับที่ สำเร็จมาแล้วแค่เห็นก็ เปรี้ยวปากขนาดไหนนะครับลองดูนะครับดูนะครับ สุดยอดมากครับชอบมากครับหมึกย่าง ในที่สุดก็ได้ทำวิดีโอหมึกย่างกันได้นะครับเดี๋ยวจะชิมให้ดูนะครับว่าเด็ดแค่ไหนครับวันนี้เรามาชิมหมึกย่างกันครับอุตส่าห์ตามออกไปจัดทริปหาหมึกย่างกันนะครับ แค่คิดนี้นะครับนี่นะหมึกย่าง เห็นกันนะครับ แค่เห็นก็น้ำลายไหลแล้วครับจัดไปครับ โอ้ยน้ำจิ้มก็สุดเด็ดจริงๆนะครับวันนี้ อร่อยมากครับ กำลังพอดีเลยครับเหนียวหนึบกำลังพอดี เผ็ดจัดประหลัดบอกเลยครับ ได้แรงอกไปแล้ววันนี้ ไม่เสียแรงครับที่ออกไปตามล่าหมึกย่างครับวันนี้โคตรฟินเลยกับชีวิต เดี๋ยวทริปหน้ามีอะไรอีกเดี๋ยวค่อยจัดให้ดูนะครับบ๊ายบาย